สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็มาบอกวิธีการหรือเคล็ดลับดีๆ เช่นเคยครับ มาบอกวิธีการทำคลิปนะครับ อย่าใช้คำว่าสอนเลยนะครับ ก็มาบอกกันนะครับ ก็มาบอกวิธีการหรือบอกเคล็ดลับดีๆ ของการทำคลิปนะครับ เพื่อจะได้ เพื่อนๆเผื่อจะได้เพื่อนๆ เอาไปทำแล้วทีนี้ก็จะมี ผู้คนมาติดตามนะครับ หรือเปิดค่าการมองเห็นใน โทรศัพท์มือถือของเราหรือในคลิปของเรานะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปหายตัวนะครับ เดินหายตัวเข้าไปใน ประตูหรือกำแพงนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็แบบเมื่อกี้นี่นะครับ มาครับ เราก็มาทำกันนะครับ ผมจะพาไปทำ ก็ท่านไหนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะครับ ส่วนท่านไหนยังไม่รู้ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็เราก็ไปทำที่แอป CapCut นะครับ เราก็ไปทำที่แอป CapCut ไปหาแอป CapCut นะครับ ตัวนี้นะครับแอป CapCut ตัวนี้นะ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยเนาะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอให้เขา รันข้อมูลก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แอปพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ ก็เราก็ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามาเนาะ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามา เพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ นี่นะครับ ในชุดนี้ผมก็จะถ่ายยาวๆเลยนะครับ ผมจะถ่ายประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเนาะ ผมก็จะถ่ายประมาณนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู ก็จะถ่ายยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ประมาณเนี้ยผมถ่ายยาวๆเลยนะ ผมถ่ายยาวๆเลย แล้วค่อยมาตัดเอาตั้งกล้องไว้แล้วทีนี้ก็ถ่ายยาวๆเดินเข้าประตูปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ่ายยาวๆเลยไม่มีการตัดต่อนะครับ ไม่มีการตัดต่อ แต่จะมาตัดต่อตอนนี้แหละ ไอ้ตรงที่เราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ เราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ปึ๊บเราก็ตัดทิ้งไปในส่วนแรก ที่เราถ่ายเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งไปแล้วปิดเสียงด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีเสียงพวกทีวีพวกอะไรเข้ามานะครับ เพราะว่า เราเปิดอยู่ในห้องส่วนรวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ถ่ายปุ๊บถ่ายยาวๆเลย ก็จะมีผมเดินเข้ามาปุ๊บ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  ประมาณนี้แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าประตูนะครับ ประมาณนี้นะปุ๊บ เห็นไหมครับแม้กระทั่งหันหน้ากลับยังมีเลย ประมาณนี้ส่วนนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็จะตัดออกนะครับตัดออก อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาแบ่งนะครับแบ่งช่วงนะครับ ก็จะแบ่งช่วงปุ๊บประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดินเข้ามา เดินเข้ามาปุ๊บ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  อย่างนี้นะครับ ไปหยุดปุ๊บนะครับ โอเค ก็จะตัดนะครับ ประมาณนี้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง แล้วทีนี้ผมกดที่คลิปที่ไม่มีผมนะครับ ฝั่งที่ไม่มีผม เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ด้วยใช้ <coughs> คำสั่งภาพซ้อนนะครับใช้คำสั่งภาพซ้อนนะ คำสั่งภาพซ้อน ตัวนี้นะครับคำสั่งภาพซ้อน กดเข้าไปเลยครับ ก็จะลงมาอยู่ข้างล่างประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ จะลงมาอยู่ข้างล่างประมาณนี้ ครับ ก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนะ เนาะจะมี2คลิปบนล่างนะ แล้วทีนี้ผมก็เลื่อนคลิปข้างล่างเนี่ย ถอยนะครับถอยมานะ โอ้ถอยยาวเลย ถอยนะครับ ถอยปุ๊บ ประมาณไหนก็ได้นะครับประมาณไหนก็ได้นะคือให้มัน อย่างน้อยๆอ่ะให้มันอยู่ ได้ยาวประมาณนี้หน่อยนะครับคลิปบนอ่ะ คลิปบนให้มันยาวนิดหนึ่งนะ ก็เราก็เลือกเอานะเลือกเอาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เรากดคลิปล่างนะครับกดคลิปล่างนะกดประมาณนี้ คลิปล่างนะครับ กดคลิปล่าง กดเสร็จนะครับ พอเราอย่างนี้เสร็จปุ๊บกดคลิปล่างเพื่อนๆเห็นคำว่า ภาพเคลื่อนไหวไหมครับข้างล่าง คำสั่งภาพเคลื่อนไหวครับคำสั่งภาพเคลื่อนไหวนะ คำสั่งภาพเคลื่อนไหวเพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาเราก็เลื่อนไปหา คำว่า นะครับ เลื่อนเข้านะครับเพื่อนๆมันจะเลยพวกโปรเนี่ยมานะครับ มันจะเขียนว่าเลื่อนเข้าอยู่นะครับเขียนว่าเลื่อนเข้า ก็กดลงไปครับ กดเข้าไป ไอ้ตัวเนี้ยเราจะเลื่อนช้าเลื่อนเร็วก็แล้วแต่เรานะ ก็สามารถปรับได้เนาะปรับได้ ผมก็จะประมาณเนี้ยให้มันค่อยๆหายเข้าไป ค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ ฟึบ โอเค ก็กดโอเคนะครับ กดโอเค กดถูกต้องนะ แล้วทีนี้ก็ลองดู ลองภาพเรา ค่อยๆนะครับ หายแป๊บค่อยๆเลือนเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ส่วนนี้มันยาวเราก็ค่อยมาตัดนะครับ ในส่วนที่ยาวๆนี่เราค่อยมาตัดเอานะครับเพื่อนๆเราค่อยมาตัดเอานะ เราเห็นว่ามันยาว คลิปมันยาวเกินเนี่ยในส่วนเนี้ย เราค่อยตัดเอานะครับ ค่อยตัดเอา กดแล้วก็แบ่งฉากนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งออกนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เนี่ยลองดูใหม่นะครับ ลองดูใหม่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเลื่อนเข้าไปหายตัวเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ และทีนี้เราก็ เราได้ประมาณนี้แล้ว เราจะไปปรับก็ได้นะปรับให้มันสว่างขึ้นนะ ปรับให้มันสว่างขึ้นก็กดคืนนั่นแหละกดคืนไป แล้วก็ไปหา ไอ้ตัวนี้ครับปรับแก้ ปรับแก้นะครับ ให้มันสว่างขึ้นเนาะให้คลิปเราสว่างขึ้น ให้สว่างขึ้นนิดหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ลองกดเล่นดู ลองกดเล่นดูเนาะ เดี๋ยวนะครับ กดเล่นดูนะ เห็นไหมครับ สว่างขึ้นไหม หายตัวก็แวบ เห็นไหมครับ ก็กดถูกต้องนะครับ กดถูกต้อง กดถูกต้องไปนะครับ กดถูกต้องไป มันจะไม่ถึงคลิปพวกนี้ก็กดออกมานะครับ ความสว่าง เพราะมันแดงๆนี่คือคลิปของเรานะครับ ทีนี้เราก็ส่งออกครับผม ส่งออกไปเพื่อใช้งานนะครับ กดลองดูใหม่นะ เดินเข้าไปแป๊บหายตัวค่อยๆช้า โอเค ทีนี้เราก็กดส่งออกเลยนะครับผม กดส่งออกเลยนะ กดส่งออกไป โอเค เดี๋ยวนะดูก่อนนะ มันยังไม่ออก โอเคนะครับ กดส่งออกไป ทีนี้เราก็เตรียมไปดูในอัลบั้มรูปภาพของเรานะครับ ในอัลบั้มไอ วิดีโอของเรา เสร็จแล้วครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้น โอเค เราก็มาดูที่อัลบั้มของเรานะครับ ส่วนที่เราจะไปใส่เอฟเฟกต์เสียง ดนตรีหรือ ตัวหนังสือก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ก็ค่อยไปทำนะครับ เห็นไหมครับ ก็ค่อยๆเดินเข้าไปหายตัวแวบ ละลายไปมันก็จะ แล้วเพื่อนๆก็ สามารถนำไปโพสต์หรือนำไป ลงในคลิปของตัวเองก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากครับ